ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อกขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเพปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น 100% จากปลา มาอยู่ได้ นะครับ
ค่ะ
เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ตรงเลยของคุณติกิ
ไม่ค่ะเป็นเรื่องที่ได้ยินจากเพื่อนที่เขาอยู่ต่างประเทศ
อ๋อได้ยินได้ฟังมานะ
ใช่ค่ะ
ไอ้คำว่ามาอยู่ได้เนี่ยมันแปลได้สองอย่างนะมาอยู่ได้ก็คือ มึงเนี่ยมาอยู่กับกูได้นะสองก็คือ มึงมาอยู่ได้คือรำคาญ มาบ่อย
ต้อง
ประมาณนี้แต่เรื่องนี้ครับเดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันเรื่องราวเป็นยังไงคุณติกิเชิญเลยฮะ
ค่ะ ค่ะ เพื่อนคนนี้ ขอให้ชื่อว่าเมว่านะคะ เมว่าเนี่ยเขาก็จะมีเพื่อนสนิทอยู่คนหนึ่ง ที่เล่นด้วยกันมาตั้งแต่เด็ก
ครับ
เพราะว่าบ้านเขาอยู่ตรงข้ามกัน เพื่อนของเมว่าคนนี้มีชื่อว่าร็อกซี่ ร็อกซี่เนี่ยเธอเป็น ลูกครึ่งค่ะ แอฟริกันอเมริกัน
อืม
ซึ่งแน่นอนว่าในสมัย 20 ปีที่แล้วน่ะ มันยังมีเรื่องเหยียดผิวกันอยู่พี่
อืมครับ
มันทำให้ร็อกซี่เนี่ยเขามีเพื่อนเพียงคนเดียวนั่นก็คือเมว่า ซึ่งมันต่างกับเมว่าที่ว่าเขาเป็นสาว popular ในมหาลัย
ครับ
คือสวยรวยเก่ง
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วตรงจุดเนี้ยร็อกซี่ก็มีเหมือนกัน แต่เพียงเพราะว่าเธอผิวดำเป็นคนผิวดำ
อา
มันทำให้เธออยู่ในสังคมค่อนข้างลำบาก
ครับ
คือโดนปฏิบัติแบบไม่เท่าเทียมไม่ทัดเทียมกับคนอื่น
ครับ
แต่นั่นก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคนะคะสำหรับทั้งสองคน สองสาวเนี่ยเขาก็ยังสนิทกันเหมือนเดิม เหมือนต่าง คนเข้าใจกันละกัน เพราะว่าบ้านของเมว่าเนี่ยภายนอกเนี่ย ทุกคนจะมองว่าเป็นบ้านที่เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ
อืม
ดูเพียบพร้อม
ครับ
แต่ภายในอ่ะไม่มีใครรู้ว่า พ่อกับแม่ของเมว่าเนี่ยทะเลาะกันแทบทุกวัน
อา
ตีกันแทบทุกวัน มันทำให้ต่างคน ต่างก็มีปมกันไปคนละแบบ
ครับ
ร็อกซี่เขาก็จะโดนบูลลี่ในเรื่องผิวดำเมว่าเขาก็จะมีปัญหา
อืม
ในเรื่องที่เห็นพ่อกับแม่ตีกันทุกวัน
ครับ
ค่ะ ทีนี้บ้านร็อกซี่เนี่ย เห็นแบบเนี้ยเขามีแม่เพียงคนเดียวนะคะที่เลี้ยงร็อกซี่ แต่เป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากมันทำให้เมว่าเนี่ยชอบมาเล่นที่บ้านร็อกซี่ อยู่เป็นประจำ เขาจะตัวติดกันตลอดเนื่องจากว่าต่างคนเนี่ยต่างเป็นลูกคนเดียวเหมือนกัน
อืม
จนมามีกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยอยู่ดีๆเนี่ย สองคนนี้เขาก็ไม่คุยกัน
ครับ
ซึ่งมันน่าแปลกในสายตาของเพื่อนบ้านแถวนั้น แล้วก็แถมแม่ของร็อกซี่ก็ไม่ค่อยอยู่บ้านด้วย
อืม
นานๆนะคะจะกลับมาบ้านที เมว่าเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นน่ะเขารู้สึกว่าเขาเสียใจมาก ที่ไม่ได้คุยไม่ได้เจอกับร็อกซี่เหมือนเดิม แต่ก็จะให้เมว่าทำยังไงในเมื่อว่าร็อกซี่เนี่ยไม่ยอมคุยด้วย ไปหาที่บ้านก็ไม่ออกมา เห็นแต่เป็นเงาเงา
ครับ
ว่าร็อกซี่อยู่ในบ้าน
อืม
จนเริ่มนานวันเข้าก็ เมว่าก็เริ่มจะถอดใจ แต่ก็จะเปลี่ยนวิธี ดูว่าจะทำยังไงให้ติดต่อ กับร็อกซี่ได้เหมือนเดิมกลับมาเหมือนเดิม
อืม
ส่วนร็อกซี่เองเนี่ยก็คอยดูว่ามีใครมาใหม่ รู้แต่ว่าไม่อยากออกไปข้างนอก ไม่อยากเจอใคร อยากอยู่เงียบๆแบบเนี้ยคนเดียวในบ้าน แต่แล้ววันหนึ่งค่ะอยู่ดีๆร็อกซี่ก็ต้องแปลกใจ เมื่อว่าเห็นมีใครคนหนึ่งมาเคาะประตูหน้าบ้านตัวเอง
อืม
แล้วก็พอเปิดประตูไป ก็จะเห็นของกินของที่ชอบ ของร็อกซี่ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับ สมุดภาพหนังสือรวมทั้งดอกไม้ที่ร็อกซี่ชอบมาวางไว้หน้าบ้าน ซึ่งพอเธอออกไปไม่พบใครร็อกซี่ก็งงแล้วว่าเอ๊ะอันเนี้ยของใครมาวางไว้หน้าบ้านตัวเอง
อืม ครับ
แต่ก็ไม่สนใจก็เดินกลับเข้าบ้านไปไม่สนใจของเหล่านั้นเลยนะฮะ กลับเข้าบ้านไป แล้วที่ต่อมาก็เป็นแบบนี้อีก จนเธอชักเริ่มทนไม่ไหวแล้ว คราวนี้ร็อกซี่เนี่ยตั้งใจว่าคราวนี้จะต้องรู้ให้ได้ว่าเป็นใครกันใครกันที่ทำแบบนี้มันเกะกะหน้าบ้านไม่ใช่อะไรหรอก
เออ
จนมามีวันหนึ่งก็จับได้ว่าเป็นบ้านตรงข้าม นั่นก็คือเมว่านั่นเอง แต่ร็อกซี่เธอไม่พอใจค่ะ พอเธอจับได้ว่าเป็นเมว่าและเมว่ายืนอยู่ตรงนั้นพอดีหน้าบ้านเธอกำลังวางของเธอพูดกับเมว่าว่า อย่ามาทำแบบนี้ไม่ชอบ
อืม
เอาของของเธอออกไป
ครับ
ฉันไม่รู้จักเธอ
เออ
เธอจะเอาของมาวางไว้หน้าบ้านคนอื่นแบบนี้ไม่ได้นะ
ครับ
แล้วก็ไล่เมว่าออกไป โดยที่เตะของที่เมว่านะคะ
โอ๊ย
กำลังวางอยู่เนี่ย
เออ
ตั้งอยู่เนี่ยเตะออกไปแบบระเนระนาดเลย
อืม
เมว่าก็ตกใจ เธอก็เลยวิ่งหนีกลับบ้าน แล้วร็อกซี่ก็ได้ยินเสียงของเมว่านะคะร้องไห้ดังออกมานอกบ้านเลย แบบกรีดร้องเลย ส่วนร็อกซี่เมื่อเห็นว่าเมว่ากลับไปแล้วเนี่ย เธอก็เดินกลับเข้าบ้าน แบบไม่สนใจใยดีอะไรเลย
ครับ
ทีนี้มันยังไม่จบ เพราะว่าเมว่าเนี่ยก็ยังคงทำเหมือนเดิมอีกพี่ในอาทิตย์ถัดมา คือไม่ยอมแพ้
อืม
ร็อกซี่ก็เลยเดินออกมาด่าเมว่าว่านี่ เธอจะทำแบบนี้อีกนานไหม ฉันบอกเธอกี่ครั้งแล้วว่าไม่ต้องไงทำไมไม่ฟังกันบ้าง บ้านฉันน่ะเก่าจะตายอยู่แล้วแล้วนี่ยังมีของที่ฉันไม่ต้องการ
อืม
มาวางไว้อยู่หน้าบ้านอีกเนี่ยนะ
ครับ
นี่เธอพูดไม่รู้เรื่องเหรอ
อืม
แล้วก็เตะของที่เมว่าเอามาวางไว้เหมือนเดิม คือร็อกซี่เธอโมโหว่า ทำไมเมว่าเนี่ยไม่เข้าใจที่เธอพูดสักที
ครับ
พูดเท่าไหร่ก็ไม่ฟัง ว่าไปก็เตะของไป แต่เมว่าเนี่ยไม่ได้วิ่งเหมือนคราวที่แล้วแล้วค่ะ เธอยืนร้องไห้ ยิ่งเห็นของกระเด็นกระดอนตรงหน้าก็ยิ่งร้องไห้หนักกว่าเดิม จนเมว่าก็ตัดสินใจพูดกับร็อกซี่ว่า คือถึงแม้ว่าร็อกซี่จะฟังเธอหรือไม่ฟังเนี่ยเธอไม่สนละค่ะ
อืม
เมว่าพูดกับร็อกซี่ว่า ร็อกซี่ ฉันจะไม่อยู่ที่นี่แล้วนะ
อืมครับ
ฉันต้องย้ายบ้านไปอยู่ที่อื่นแล้ว
อืม
หวังว่าเธอคงจะให้อภัยฉันนะ ฉันรักเธอ
อา
ลาก่อน
อืม
พูดเสร็จก็วิ่งเข้าบ้านทันทีเหมือน ทำใจที่จะยืนตรงนั้นไม่ได้แล้ว
อาครับ
ฝ่ายร็อกซี่เนี่ยก็ได้แต่ยืนงงว่ามันเกิดอะไรขึ้น จนกระทั่งแม่ค่ะของเธอกลับมาพอดี เธอก็เห็นแม่ของเธอนะ แล้วก็เห็นแม่ว่ากำลังเก็บของนะคะเดินเก็บของ ที่เมว่าเนี่ยเอามาวางไว้กลับเข้าเอาไปในบ้าน ร็อกซี่ก็เลยเดินตามแม่เข้าบ้านแล้วก็บ่นกับแม่ว่า แม่บ้านเราเก่ามากแล้วนะ หนูทำความสะอาดทุกวันนะแม่
อืม
แต่มันก็ยังสกปรกอยู่ดีแล้วนี่แม่ยังเก็บของยายนั่นเข้าบ้านเราทำไม
เออ
หนูไม่ชอบ
ครับ
มันมาวางทุกอาทิตย์เลยนะ แล้วก็ทุกวันพุธด้วย
อืม
แม่ว่ามันจะเนี่ยยายคนนี้มันบ้านะ มันถ้าจะบ้า ร็อกซี่เห็นแม่ไม่ตอบอะไร ได้แต่ถอนหายใจ โดยไม่พูดอะไรกับเธอสักคำนะฮะ
ครับ
แล้วแม่ก็ออกไปที่บ้านตรงข้าม ซึ่งก็คือบ้านของเมว่านี่ ร็อกซี่ก็เลยคิดว่าแม่เนี่ยคงไปจัดการเรื่องที่เมว่าเนี่ยบ่นให้แม่ฟัง
อืม
เรื่องที่ว่าเมว่ามาวางของไว้
ครับ
ต้องบ่นกับเมว่าแล้วว่าอย่ามาทำแบบนี้เธอก็เลยทำความสะอาดบ้านต่อ ทีนี้ภาพตัดมาที่เมว่ากับแม่ของร็อกซี่ยืนคุยกัน แม่ร็อกซี่บอกกับเมว่าว่า อย่าทำแบบนี้เลยลูก
อืม
เขาไม่รู้เรื่องหรอก แม่ว่าถ้าเขารู้เรื่องนะ เขาคงไม่ทำแบบนี้ หนูอะเลิกรู้สึกผิดได้แล้ว ปล่อยวางซะเมว่า
อืม
พอเมว่าได้ยินแม่ร็อกซี่พูดแบบนั้นนะคะ มันทำให้เธอร้องไห้แทบจะขาดใจ
ครับ
เข้าไปกอดแม่ของร็อกซี่ไว้แน่นแล้วพูดว่า แม่หนูรักเธอ หนูรักเธอมากจริงๆหนูหวังว่าสักวันเธอจะรู้ตัวนะแม่ แล้วทำใจปล่อยวางได้เหมือนหนู
อืม
หนูอยากให้เธอไปสู่ภพภูมิที่ดีค่ะ
ครับ
เรื่องก็จบที่ตรงนี้ค่ะพี่เป้
อืมเศร้าจังเลยอะ
ค่ะ
อืม
คือร็อกซี่ตายไปแล้วนั่นเอง
อืม
แต่เขายังคงวนเวียนอยู่ในบ้าน ทำกิจกรรมต่างๆในบ้านเหมือนคนปกติทั่วไป
ครับ
ไม่รู้ตัวเองว่าตัวเองตายไปแล้ว
เออ
แล้วมันทำให้บ้านเพื่อนบ้านแถวนั้นนะคะ กลัวบ้านร็อกซี่มาก
ครับ
ยิ่งนานๆทีแม่ร็อกซี่จะกลับมาดูบ้านทีเนี่ย เหมือนทุกคนไม่อยากเฉียดเข้าไปใกล้เพราะว่าทุกคนเนี่ยรู้ว่าบ้านนี้มันเป็นบ้านร้างไม่มีคนอยู่
อืม เออครับ
แต่จะได้ยินเสียงคนเดินอยู่ตลอดเวลา บางทีคนแถวนั้นก็จะได้ยินเสียงทีวีเปิด
ครับ
เสียงกวาดบ้านทำความสะอาดบ้าน แล้วบางทีดึกๆก็จะเห็นเป็นเงา ว่ามีใครสักคนอยู่ในบ้าน
อืม
ทั้งที่คนแถวนั้นรู้ว่ามันเป็นบ้านร้าง
ครับ
แต่ว่า เห็นประตูเนี่ยนะคะเปิดปิดเองได้ด้วย ถ้ามีของไปวางอยู่ อันเนี้ยเมว่าบอกเลยว่าเธอเห็นประตูเปิดเธอตกใจนะ
อืม
ตอนแรกเลยที่เธอกำลังตั้งของ เปิดค้างไว้ แล้วเธอกำลังเรียงของ แต่ของที่เธอเรียงมันโดนเตะอะค่ะเหมือนโดนเคลี้ยง
เออ
เตะกระจัดกระจายต่อหน้าเธอเลยตกใจในรอบแรกว่าเฮ้ย แสดงว่าร็อกซี่ยังอยู่ในบ้านหลังนี้
เออ
ยังไม่ไปไหน
ครับ
พอรอบต่อมามาวาง ก็เป็นอย่างนี้อีกแต่รอบนี้คือรอบสุดท้ายเนี่ย คือเธอจะย้ายบ้านแล้วยังไงก็ต้องลาเพื่อน ไม่รู้แหละว่าเพื่อนจะได้ยินในสิ่งที่เธอพูดหรือไม่ก็ไม่รู้
อืม
หรือบางทีอาจจะจำเธอไม่ได้ด้วยซ้ำ
ครับ
แล้วที่เสียใจที่สุดที่ว่าร็อกซี่
อืม
ตายเนี่ยเพราะว่า พ่อของเมว่าเนี่ยค่ะเป็นคนขับรถชนร็อกซี่เอง
อืม
แล้วก็ตายคาที่หน้าบ้านตรง
โอ้
ถนนหน้าบ้านตรงนั้นแหละ
เออ ครับ
มันทำให้เมว่ารู้สึกผิด เขาก็เลยมาวางของ ขอโทษมาวางทุกวันพุธ
อืม
วันที่ร็อกซี่เนี่ยตาย อืม
แต่ก็ไม่ได้รับ ผลตอบแทนที่ดีเนาะ เขาก็ยังเตะ
ใช่
มันก็มี เตะสิ่งของแบบนั้นอยู่ทุกครั้ง แล้วก็คนที่เขาเสียชีวิตอย่างที่ผมบอกอะแบบเรื่องที่ คุณ น้องตุ๊กติ๊กเล่าให้ฟังตั้งแต่เรื่องแรกอะเอ้ยอย่างคุณครูติ๋งอะ เล่าที่ผ่านมาเรื่องเมื่อกี้เนี่ยคือเขาก็ยังวนเวียนใช้ชีวิตอยู่ปกติเหมือนเดิม
ค่ะใช่ ค่ะ
โดยที่เขาไม่รู้เลยว่าตัวเองเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองเนี่ย เขาจะรู้หรือเปล่าว่าตัวเองเนี่ยตายไปแล้วนะ
ค่ะพี่เหมือนเขายังไม่ถึงเวลาที่เขาจะไป
มือ
หรือเปล่า
ครับอืม
หรือตัวเขาเองยังยึดติดไม่ปล่อยวางที่จะไปหรือเปล่า
อืม นะครับ
อันนี้เราคิดได้สองแง่ใช่ค่ะ
นะครับก็กลายเป็นบ้านร้างที่ คนละแวกนั้นผม เชื่อเลยนะครับว่า น่ากลัวมาก
บ้านหลังเนี้ยติ๊กกี้ไม่สามารถบอก ชื่อประเทศได้ด้วยซ้ำ
ยังอยู่เหรอ คือดังเลยเหรอ
เพราะว่าใช่เป็นติด top 10 ของ
โอ้โฮ
ประเทศนั้นเลยบ้านเฮี้ยนที่สุดในติด
อืม
top 10 เลยค่ะ
นั่นไง เออนะครับ
เลยบอกชื่อประเทศไม่ได้จริง
โอเคขอบคุณมากเลยติ๊กกี้เอาเรื่องนี้มาเล่าให้พวกเราฟังดิ่งเลยอะเศร้าเลยอะแล้วก็น้ำเสียงของคุณติ๊กกี้ก็
ๆค่ะ
เหมือนกับ <tsk> บรรยายได้ เข้ากับเรื่องอะ อืม นะครับ ขอบคุณมากที่เอาเรื่องนี้มาเล่าให้พวกเราฟังนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีเรื่องอะไรแบบนี้ที่เกี่ยวกับต่างประเทศก็ดีหรือในประเทศก็ดีนะครับติดต่อมานะติ๊กกี้
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
เออชอบฟัง
ค่ะลูก ก็ติดเรื่อง แค่ผ้าม่านกั้นนะคะพี่อันเนี้ยต้องเรียบเรียงให้ดีๆเพราะเจ้าตัวเนี่ยเขาบอกว่าเขาอยากให้เล่าแบบ
ครับ เรื่องสมบูรณ์
ให้ดีๆหน่อย
อืม
อืมใช่
นะครับ ได้นะครับคุณติ๊กกี้แล้วก็นะครับอย่างที่บอก
ค่ะ
นะฮะปีใหม่แล้วเริ่มศักราชใหม่แล้วก็อะไรที่ไม่ดีในปีที่ผ่านมาปีเก่าก็ทิ้งมันไป เริ่มต้นใหม่คำว่าเริ่มต้นใหม่มันเริ่มได้เสมอถ้าเราจะ เปลี่ยน ความคิดเปลี่ยนแนวทางอะไรหลายอย่างนะฮะแต่การเปลี่ยนอ่ะมันต้องดีขึ้นนะไม่ใช่แย่ลงและไม่ใช่เลวลงมันต้องดีขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะพี่
เอาเป็นว่านะครับปีนี้ ขอให้ติกิมีความสุขตลอดทั้งปีแล้วก็ทุกๆปี นะร่ำรวยร่ำรวยด้วยนะแล้วก็อันที่สำคัญเลย
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงอันนี้สำคัญมากๆเงินทองไม่สามารถซื้อได้
ถูกต้องอันนี้ถูกต้องมากเลยค่ะใช่
อืม นะ ครับโอเคนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็
ค่ะ
ก่อนวางสาย ทิ้งท้ายเหมือนเดิม ดูแลรักษาสุขภาพด้วย หนาวแล้ว
ใช่เช่นกันค่ะกลับไปที่พี่กับแอดเป็ดเหมือนเดิมนะคะก็ขอให้
ครับ
จัดรายการอยู่แบบนี้ไปนานๆนะคะแล้วก็ติกกี้ก็จะมาเล่าให้ตลอดนะคะ
ครับ จ้า นะฮะโอเค
ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ